วันนี้นะครับ จากห้องนอนของเรา ก็ มองทิวทัศน์ใสสะอาดมากนะครับ ก็มองเห็นภูเขาไกลๆพร้อมกับอากาศดีๆ เช้าวันนี้นะครับ เราก็เอา ของขึ้นรถนะครับ แล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเฟรกโฮเทลนะฮะ ก็พร้อมเดินทาง
ครับเมื่อคืนฝนตกครับ หลับสบายไหมครับ
ครับเช้านี้นะครับเราเดินทางจากโรงแรมที่พักนะครับ มาเข้าสู่โอซาก้าเรียบร้อยนะครับ ตึกแรกที่เรามานะฮะวันนี้ก็คือว่าเรามาที่ตึกโดตันนะครับ ซึ่งเป็นตึกที่ เป็นของ duty free นะครับ ซึ่งทางทัวร์เนี่ยแนะนำให้เรามาจับจ่ายซื้อของพวกไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องสำอางต่างๆ ราคาที่นี่ก็จะเป็นราคาที่เป็น duty free และราคาถูกกว่าข้างนอกนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราเข้ามาในตัวเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นตึกรามบ้านช่องพวก office building นะครับ ร้านอาหารแล้วก็โรงแรมต่างๆนะครับ กิจกรรมวันนี้ทั้งหมดเราจะอยู่ในโอซาก้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทานข้าวเที่ยงหรือไปเที่ยวสวนนะครับ ซึ่งจะเป็นงานที่เคยจัดเอ็กซ์โปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในงานว่ามันจะมีอะไรวันนี้ที่กิจกรรมที่เราทำได้บ้างในโอซาก้าครับ เดี๋ยวเจอกัน ที่แรกที่เรามานะครับ ก็คือที่นี่นะครับ นี่ duty free นะครับ แน่นอนที่สุดทันทีที่เรามากับทัวร์นะฮะ เราก็คงพลาดไม่ได้นะครับ ที่ต้องเข้ามาเยี่ยมชมเพื่อดูสินค้าที่เขาอยากจะให้เราจับจ่ายซื้อของกันครับ ก็มีพนักงานคนไทยช่วยเราดูแลนะครับ และเลือกสรรสินค้าที่ดีๆเนี่ยนะครับ และอย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้โอซาก้าเนี่ย ฝนพรำๆอากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตลาดนะฮะเพื่อหาข้าวเที่ยงทานกันครับ เดินกันไปเรื่อยๆนะ แดน สงสัยเหลือเกินมันคืออะไร นะ ระหว่างเดินในโอซาก้านะครับ เราก็มาเจอร้านนี้กรณีที่อยากให้สัตว์เลี้ยงนะครับ เป็น หมาแมวญี่ปุ่นนะฮะ เรามาถึงกันแล้วนะครับ ตลาดปลาที่เราจะมาทานมื้อเที่ยงกันวันนี้ เดี๋ยวตามผมมานะครับ นี่ครับเราก็เจอแล้วนะครับ กิมจิ ซึ่งที่นี่เรียกว่าคิมโมจินะครับ แล้วก็พลาดไม่ได้กับตัวนี้ครับ เป็นแนว แน่นอนที่สุดนะครับ หอยนางรม ของชอบ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในขั้นตอนที่คิดว่า เราจะเลือกกินร้านไหนดี นะครับ แต่ละร้านก็จะมีที่ให้นั่งกินนะครับ ข้างในร้านเล็กๆนะครับ และนี่ครับคือสิ่งที่เราตามหา โอโทโร่นะครับ โอ้ แล้วดูอื่นๆนะครับ สิ่งที่ เราตามหาเมื่อคืนครับเนื้อ และก็แน่นอนที่สุดครับ ปู ผมเจอแล้ว เย้ หอยแครงญี่ปุ่น นี่ครับ ถ้าเราสั่งก็จะทำให้เราดูสดๆนี้เลยตอนนี้เราได้เนื้อแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว สรุปคือเดี๋ยวเรานั่งร้านนี้แหละครับที่เกียจเดินหาละ นี่ฮะ ผมก็ส่งบีไปต่อแถว
ごめんなさい。はい、すいません。お決まりでしたらお願い。はい。
โอเค I choose this one
宝石丼がお一つ。あ、間違えた。
and this one.
This one. うなぎエビ天丼がお一つ。
เอาอย่างอื่นอีกไหม
はい。
ก็ได้ใบเสร็จแล้วเอาไปแลกฮะ ชูเบียร์ โอเค Thank you. และนี่ครับคืออาหารที่บีเลือกนะครับ และนี่ของผมเอง อันนี้ Friend from India. Yes, Singapore, sorry. แน่นอนที่สุดฮะออกจากตลาดปลาก็ อิ่มมาก นี่ฮะ เดินผ่านร้านปาจิงโกะ เรายังไม่ลืม นี่ครับ หลังจากเดินมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับจากที่จอดรถนะครับเราก็มาถึงหน้าทางเข้าของปราสาทข้างหลังผมนะฮะคือปราสาทโอซาก้านะครับยิ่งใหญ่อลังการสมกับที่รอคอยที่จะมาเจอตั้งนาน เป็นปราสาทนะครับที่พำนักของท่านโทโยโทมิฮิเดโยชินะครับซึ่งเป็นผู้ที่รวบรวมญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียวปราสาทหลังนี้ครับถูกก่อสร้างมาในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่16นะครับก็เป็นปราสาทที่สร้างมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าก็ถูก น่าเสียดายมากฮะก็ถูกเผาทำลายในช่วง สงครามนะครับแต่สมัยเอโดะเนี่ยก็มีการ รวบรวมกำลังนะครับแล้วก็สร้างกันขึ้นมาใหม่นะฮะโดยเฉพาะคือตัวปราสาทและหอสังเกตการณ์นะครับก็จะเป็นอันใหม่แล้วก็มีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เองเนี่ยปราสาทโอซาก้าเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นอีกปราสาทหนึ่งนะฮะซึ่งถือเป็น1ใน3ของปราสาทที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับของ ญี่ปุ่นในทุกวันนี้นะครับ พอยิ่งเดินเข้ามาใกล้ๆปราสาทนะครับ ยิ่งทึ่งนะฮะกับความใหญ่โตอลังการมากที่ปราสาทมีมานะฮะผมขออนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆ อย่างที่เห็นนะฮะ ข้างหลังผมคือปราสาทโอซาก้านะครับ ซึ่งถ้าดูจากภายนอกตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีลักษณะเหมือนเป็นเกาะนะฮะ ข้างรอบๆเนี่ยจะมีเป็นกำแพงหินนะครับ แล้วก็จะลายล้อมด้วยคูน้ำนะฮะ ซึ่งมองอย่างนี้ปั๊บเนี่ยจะทำให้รู้เลยว่าปราสาทเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อต่อต้านการโจมตีจากฝั่งที่เป็นศัตรูนะครับของท่านโทโยโทมิฮิเดโยชินะครับ นี่ฮะ ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่า ระยะห่างระหว่างกำแพงกับพื้นดินข้างนอก และยิ่งมีน้ำล้อมรอบอยู่ขนาดนี้มันไกลมากเลยนะฮะในการที่จะบุกเข้าไป ไปครับ ไปต่อกันอีกที่หนึ่ง ซึ่งที่นี่เป็นที่ที่ผมพยายามหาข้อมูลว่าอะไรคือไฮไลท์ที่ทัวร์ต้องการให้พวกเรามาชมกันไปดูกันครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่าสวนสาธารณะข้างหลังผมเนี่ยฮะจะเป็นสวนสาธารณะที่สร้างขึ้นมาบนพื้นที่ที่เคยจัดงาน World Expo นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ ชื่อเป็นทางการคือ Japan World Expo 1970 นะฮะ งานนี้จะเป็นงานที่ ยิ่งใหญ่มากๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ภายใต้ สถานที่บริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะประกอบด้วยห้างสรรพสินค้านะครับสวนสนุกนะฮะ จะเห็นว่าข้างหลังผมจะมี ชิงช้าสวรรค์ใหญ่ๆเหมือนคล้ายๆลอนดอนอายนะฮะ แล้วก็จะมีสวนดอกไม้นะฮะ ซึ่งผมกำลังมองหาอยู่ว่าทิวลิปอยู่ตรงไหนนะครับ คิดว่าถึง ดอกทิวลิปแล้วยังนะฮะ เราก็ถึงแล้วนะครับ สวนดอกไม้ที่ผมตั้งใจเดินมาหา อันนี้คือ Baby Blue นะครับ แต่ตัวที่ผมตั้งใจมาดูจริงๆ คือทิวลิปตัวนี้ครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะโรยลาไปสักนิดนึง แต่เห็นความตั้งใจในการฟื้นฟูมันก็โอเคครับ นี่ฮะ เดอะแก๊งที่เมื่อคืนนี้อยู่ร่วม
แอลกอฮอล์ทิปค่ะทริปนี้
ไหนฮะไหนฮะ วันนี้คิดว่าใครจะเหลือรอดอยู่บ้างฮะ
วันนี้นักรบครบทีมค่ะ ใคร
เราก็ออกมาแล้วกันละครับ ครับ วันนี้กิจกรรมดีๆวันนี้นะฮะ ทั้งวันเนี่ยคงจบไม่ได้อย่างสวยงามอย่างนี้นะฮะ ถ้าผมไม่ได้ตัวช่วยดีๆอย่าง Easy Knock นะครับ รสดั้งเดิมรสองุ่น และรสใหม่ รสโคล่านะครับ ผสมกันแดดมาให้ด้วย เตรียมเป๋าเงินให้พร้อมฮะ เรามาถึงย่าน โดทงบริเรียบร้อย ข้างในร้านเพียบแล้วนะฮะ โดทงบริเตรียมตัวช้อปปิ้งกัน สวรรค์ของคนกินเนื้อฮะ เจอร้านแบบงานวัดเราด้วยครับ ยิงปืน โอ้ย ร้านนี้น่ากินมาก ราเมง ป้ายโฆษณาที่นี่แต่ละอันโอ้ยอย่างสุด อย่างใหญ่ ชัดเจน นี่นะฮะ เรา นี่นะฮะ เราก็มีรูปอยู่ที่ นี่ด้วย แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ เดินเข้าย่านโน้นออกย่านนี้ โอ้ น่าจะ ยาว Beef with beer ดิฟมาสัก3คนคงแน่นนะฮะ นี่ฮะ เราก็เลือกแผนการสำเร็จ นะฮะ เราเลือก แผ่นไหนวะ เย่เราเลือกแผ่นนี้ นะ แล้วเราจะกิน ซีฟู้ดนะครับ เราจะกิน beef เราจะกิน โฮลมอนนะฮะ แล้วเราเลือก drink เป็นแบบ standard plan นะฮะ รวมเบียร์ นี่ เล่นสนุกเลย เริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆครับ ค่าเสียหายครับ พอออกมาจากร้านที่เรากินครับ เจอที่นี่ ฟุ้งเข้าไป ออกมาได้ก็เรียบร้อยครับ เบาแรงกลับอิ่ม แต่สนุกครับวันนี้ คืนสุดท้าย ในโอซาก้าครับ พรุ่งนี้เราก็บินกลับไปแล้ว ระหว่างรอรถที่จะมารับเรานะครับ ก็ต้องเดินชมวิวไปเรื่อยๆ เราจะ
ช็อตเนี้ย เนี่ย
เช้าตรู่วันที่ 20 เราออกมาสนามบินใช้เวลาแค่ 30 นาทีเองครับ แต่พอถึงสนามบิน โอ้ คนเยอะมากเลยครับ เวลาก็ฉิวเฉียด ตอนนี้คนหลังๆต้องวิ่งกันละครับ หลังจาก ผ่านการผจญภัยมีเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับ ถึงแล้ว และก็จบทริปกรุงเทพโอซาก้าโดยสมบูรณ์ ขอบคุณเพื่อนร่วมทริปทุกท่าน และผู้ชมทุกคนที่ติดตาม เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ